โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Tower Defense Simulator กับผม BSK เช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้นะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับผมมีคนขอให้ผมเล่น Tower Defense Simulator นะครับ ก็มาจัดให้เลยนะครับผม ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับเกมนี้นะ เล่นนิดหน่อยเองนะครับ ส่วนมากจะเล่นแต่ Tower defen X นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูดีกว่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลือกด่านนะครับ โมเตนนี่น่าจะน่าเล่นนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูนะโซโล่ไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขาให้เราเลือกด่านนะว่าเราอยากเล่นด่านไหนนะครับ ด่านไหนดีอะด่านนี้แล้วกันนะครับผม สองดาวน่าจะง่ายๆนะครับ เลือกไปเลย ready เลยแล้วกันนะครับผม ตัวผมก็ไม่รู้ว่าเอาเซตนี้มามันจะไหวไหมนะ แต่มีครอกบอสอยู่ก็น่าจะไหวนะครับ ด่านอะไรเนี่ย มันเป็นพวกบ้านเมืองนะครับ วางตัวไหนดีอันนี้ตอนนี้วางเครื่องบินดีกว่านะครับ ยิงเลยโอ้ซอมบี้อยู่โคตร ถ้าเดินโคตรเท่เลยนะ ทุกคนดูดิ เรือมันทำไอ้เครื่องบินนี่มันทำอะไรได้บ้างอันนี้ ยิงเหรอเฮ้ยวนกลับได้นะครับ เอาเรียบร้อยหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไรฐานน่าจะไม่แตกนะครับเดี๋ยวมันไม่ไหว ไอ้พวกนี้ก็น่าจะปล่อยไปก่อนได้นะ บ้านไม่น่าแตกนะครับ โอเค วาง มาเฟียเลยแล้วกัน สักประมาณตรงนี้นะครับโอ้ยโคตรเท่ <laughs> อุ้ยเสียงเหมือนมันเข้าบ้านไปแล้วนะ นัดละสามเลยเหรอมันยิงแรงอยู่นะ เรียกมอนออกมาได้ด้วยนะครับโอ้เครื่องบินไม่ทันใจเลยอะชิวๆนะครับตอนนี้ อัพตัวไหนดี อัพตัวนี้แล้วกัน จะได้ยิงแบบง่ายๆนะครับ อุ้ยมันจะเรียกลูกน้องออกมาแล้วนะอีกหนึ่งวินาที เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเรียกมันยังไงโอ้โหพี่ชายเดินออกมาอย่างถือปืนอย่างน่าสงสัย
Me responde essa aí.
<laughs> เดี๋ยววางตัวอะไรต่อดีนี่อะไรนี่เฮวี่โอ้เกาะเต็มตัวเลยนะทุกคนดูดิ เอาตายแล้ว เดี๋ยววางเพิ่มอีกสักตัวแล้วกันนะครับ จะได้ช่วยกันเสกลูกน้องออกมานะ อัพไปเลย อะไรดีอะตอนนี้ก็ เครื่องบินไม่น่าไม่ต้องอัพมันก่อนนะ อัพน่าจะพวกนี้ดีกว่านะครับ เวฟที่แปดแล้วนะตอนนี้ มันมีแบบเล่นแบบเวลาสองเท่าไหม ไม่น่ามีนะผมว่า แต่มัน auto skip ได้ เอาถ้าเป็น วี ไอ พี นะครับ อืม อะไรดีอะอัพต่อไป น่าไม่ต้องจะไม่ต้องอัพอะไรก่อนนะครับ รอเงินอัพไปให้มันเป็น Tommy gun นี่ก็น่าจะดีนะ น่าจะยิงแรงมากเลยผมคิดว่า ไปตายไปครับผม ต่อ wave ที่เก้า ไม่รู้ว่ามีกี่ wave นะ คิดว่าน่าจะสามสิบ wave ยี่สิบห้า wave ประมาณนั้นนะครับ ขาดเงินอีกแล้ว นี่อะไรอะสมุดอะไรอะ Quick had been อะไรอะนี่ Supply drop มันจะให้เงินเราหนึ่งพันเลยเหรอ อะไรอะเอาเอาลองกดดู คืออะไรอะ ไหนอะอ๋อ นี่ไง มันลงมาแล้วนะครับ ไหนอะ วู้ ได้เงินตั้งหนึ่งพันนะครับ โอเค เราอัพทอมมี่กูนไม่เขียนว่าทอมมี่กูนนะครับเนี่ย <laughs> ทอมมี่กูน โอ้ โหยิงแรงเอาเรื่องเลยนะ สนุกนะ ผมว่าเกมมันก็เพลินดีนะ ขาดตังค์โว้ย ขาดตังค์โว้ย ไม่มีตังค์เลย สี่พันสองร้อยห้าสิบ อ่า อัพไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไหวชิวนะ เพราะว่าเรามีตัว อ่า คล็อกบอสตั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยววางตัวไหนดี อัพตัวนี้ดีกว่านะ ผมอยากรู้ว่ามันมีแถบอะไรบ้างนะ เงินตั้งพันห้าเลย พี่ชายแพงไปไหนเนี่ย วางเพิ่มสักตัวมุมนี้แล้วกัน สักสามตัวไปเลยน่าจะดีนะครับ เป็น trapper นะ เอาไว้วางกับดักเผื่อมีตัวหลุดไป skip ไปเลยนะครับ เพื่อความเร็วเพราะว่าผมโหดร้ายทารุณอยู่แล้วนะ <laughs> ขาดเงินพัน เอ้ย ขาดเงินร้อยนิดๆ อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ สีแดงนะครับ แปลกเพื่อนเลยนะ เป็นตัวของด่านโมเตนนี่นะครับผม ผมไม่รู้นะว่าด่านโมเตนมันยากไหมนะ เพราะว่า ผมก็เลือกมาเพราะมันน่าจะน่าเล่นดีนะครับ แต่ยากนี่ก็ย้ำแน่นอนนะ โอเค ตอนนี้ก็ สบายสบาย แต่ว่าอันนี้อุ้ยมันเลือกเป็น อะไรเนี่ย ทุ่นระเบิดเหรอ เดี๋ยวลองดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ทำไมพวกนี้ถึกจังวะเนี่ย โอ้ตอนมันตายมันยังยืนนิ่งอีกนะครับ โคตรมหาการอะ เราอัพไอ้เครื่องบินดีกว่านะครับ damage จะเพิ่มเยอะเลยนะ แล้วก็มองเห็นตัวล่องหนด้วยนะครับ อุ้ยบอสมาแล้วนะผมโมเตน golem นะ เป็น golem นะครับ โอ้โห <laughs> ท่าเดินอย่างเท่ขรึมนะครับ โอ้เงินน้อยนิดเดียวเอง เงินผมโคตรน้อยอะ เก็บเงินไว้ก่อนดีกว่านะครับ ผมคิดว่า ถ้าอัพไอ เนี่ยไอ The Godfather อันนี้ได้นะ ผมว่าน่าจะแบบ โอ้ยบอสไม่ต้องเดินกันแล้วนะครับ น่าจะโหดมากเลยนะ damage ไปสิบแปดเลยนะ ยิง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เลยนะ น่าจะเรียกลูกน้องเพิ่มอีกนะครับผม นี่ไงอัปเกรดทอมมี่คล็อก แล้วก็ มีหลายอย่างนะครับ ผมว่าน่าจะอัพอันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เงินยังไม่มีนะครับ ถ้าไปมัวแต่อัพไอตัวนี้มันอาจจะแพ้ได้นะ เดี๋ยวอัพไปเนี่ยเป็น Tommy gun ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ อัพไปเลย โอเค วางเครื่องบินสักหลายๆลำแล้วกันนะครับ ตรงไหนดีตรงนี้ ตรงไหนดี วางได้ไหมเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน ผมวางเกะกะเกินไปไหมวะ น่าเป็นไรหรอก อัพไปสักตัวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะสบายๆนะครับผม อันนี้ปรับเป็นแบบเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมให้มันยิงแบบ วกวนวกวนกลับมานะ คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ ตอนนี้ skip ไปเลยแล้วกัน โอเคสบายสบายนะครับ ถ้าผมเล่นแบบขัดใจใครก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเกมนี้นะเป็น แบบเรียกได้ว่าแบบนานๆทีเล่นนะครับว่างๆก็เข้ามาเล่นบ้างนะเพราะว่ามันน่าสนใจดีนะครับ แบบอีเวนต์มันนะครับผม ปั๊บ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 แต่เวลาเล่นอีเวนต์มันให้เราเลือกตัวได้เหมือนกันนะถือว่าดีมากเลยนะครับเราจะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อตัวมาเล่นให้มันแบบ แพงๆอยู่นะ โอ้ตอนนี้อะไรมาเต็มหมดเลยเนี่ย ผมรอเงินสักสองหมื่นอัพเอมาเฟียนี่ดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะ แบบดีมากเลยนะ อืม The Godfather โอ้โหพี่ชายร่างพระเจ้าไม่ใช่แล้ว พ่อพระเจ้า อุ้ยอะไรเนี่ยหมาหมาหมานรกนะครับหมานรก เออไหวไหวไหวไหมเนี่ย ไหวไหมวะ ดูก่อนว่ามันด้านหลังมันกันไหวนะครับไหวไหมครับ โห สภาพไหวไหมนี่ โหจากสภาพไม่น่าไหวนะครับตอนนี้น่าจะต้อง วางอะไรอะ โอเคผมตอนนี้เราก็กลับกันมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเอ๋อไปหน่อยนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับโคตรเอ๋อนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยว มาอยู่กันในใหม่กับอีกด่านใหม่นะครับผมตอนนี้คือด่านเมื่อกี้คือไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ยอมวางตัวกันนะ โคตรเอ๋อจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ไหวไหมเนี่ย <laughs> สยองขวัญเหลือเกินนะในแต่ละตา ไหวไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ โอเค ไหวไหม อย่าแพ้เรานะเว้ย โอ้มันช่างโหดร้ายและทารุณเหลือเกินนะครับถ้าแพ้นะเอาวางตรงนี้ไว้หลายๆตัวเลยอ่าอ่าอ่า รอบนี้ไม่มีทางแพ้แน่เออ ยังได้อยู่นะครับเกือบไปแล้ว คิดว่าน่าจะต้องวางพวกอันนี้เยอะๆแล้วนะ sniper ผมควรวางดีไหมวะ วางไว้ก็ดีนะครับคิดว่าน่าจะเอาไว้กันละได้หลายๆตัวนะ สแปมไว้ก็ได้นะเพราะว่าเปิดมามัน damage เท่าไหร่เลยอะ มัน damage สี่เลยนะครับวางไว้สัก มันราคาวางแค่สามร้อยเองนะวางไว้หลายๆตัวเลยก็ดีนะครับ ให้มันช่วยยิงสักหน่อยก็แล้วกันนะ คิดว่าน่าจะโอเคมากกว่านี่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 ไอไอไอพวกหมานี่อีกแล้วนะครับ รีบรีบอัพ sniper ก่อน คนที่มันจะเข้าบ้านแล้วพังทลายบ้านผมจนไม่เหลือซากนะครับ คิดว่าเรานี่น่ามันน่าจะไม่หลุดไปแล้วนะเออ <laughs> รอบเมื่อกี้ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับโคตรเออนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวทุกคนรอผมแป๊บนึงผมต้องการสร้างตัวก่อน ไอมาเฟียวางเพิ่มไม่ได้แล้วเหรอเออนี่มันตันแล้วนะครับห้าตัว อัพอะไรดีต่อดีอะนี่ เก็บเงินไปอัพมาเฟียดีไหมวะ อ่ะเป็นไงเป็นกันนะครับอัพมาเฟียไปเลยเดี๋ยว สักตัวหนึ่งตรงนี้แล้วกันน่าจะคุ้มที่สุดนะ คิดว่าถ้ามีมาเฟียขั้นตันแล้วน่าจะทุกอย่างน่าจะสบายมากขึ้นนะครับ เออคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ sniper ก็ยังมีอยู่นะ โอ้ตายแล้วยังไม่ยอมตายอีกเนาะ skip ดีไหมไม่ต้อง skip ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะย้ำมากกว่านี้โหเหลือสองพันเลยเหรอ ไหวไหมนี่ผมว่าผมเอาเอาเงินไปอัพ sniper ดีกว่านะครับอย่าไปอัพไอ้นี่เลย ไม่งั้นมันจะไม่ไหวแน่ๆนะครับ อัพ sniper เพิ่มไปหน่อยนะ โอเค สักสองขั้นก็ยังดีนะ เพราะว่าสองขั้นมัน damage เป็นสิบหกเลยนะ สิบหกใช่ไหมโอ้สิบสองนะครับ ดูผิด โอเค น่าจะไหวอยู่นะครับ เพราะว่า sniper จัดการได้ แล้วก็มีเจ้าอ่าลูกน้องของมาเฟียอยู่นะ โอเค โอเค ยังได้อยู่นะครับ ยังไม่จบอีกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอัพอัพ snipe เพิ่มหน่อยนะ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆแน่นะครับ ไหวไหมเนี่ย ย้ำละย้ำละ ไหวไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่นะครับ เพราะว่า sniper ยิงอยู่ โอ้โห หลุดมาเยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มี sniper ผมว่าน่าจะยำมากๆนะ ยำมาม่าเลยนะครับ ถ้าไม่มี sniper ดีนะผมอัพ sniper ไว้ อันนี้น่าอัพไหมไอ ก็โอเคนะผมว่า แต่ตอนนี้ผมอยากอัพไป The Godfather อันนี้ให้ได้สักทีนะครับ โอ้ยหมานี่ไม้แหละ หมาสยองขวัญนะครับ เข้าบ้านผมไปตีลังกาเลยนะทีเดียว <laughs> เดี๋ยวที่ยี่สิบห้าแล้วนะ ตายแล้วยังไม่ยอมตาย โอ้โห หลุดไปอีกแล้ว ย้ำจัด อัพ snipe ด่วน snipe ตัวไหนยังไม่อัพบ้าง ไม่มีเลย อัพตันหมดแล้ว ตัวนี้ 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 อัพไป อัพไป ทันไหม ทันไหม โอ้โห ตายแล้วยังไม่ยอมตายอีกพี่เอ้ย ไหวไหมเนี่ย วาง Trapper เร็ว Trapper Trapper ทำอะไรสักอย่าง โอ้โห โอ้โห โอ้ยังได้อยู่นะครับ โอ้เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อะไรอะโมเตนนี่ผมเลือกมานี่ผมคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยที่เลือกมานี่ อันนี้ก็ไม่ยอมตายสักทีนะ เออ ผมว่าผมวางไอ้ Trapper นี่เยอะๆเลยนี่ นี่วางไปวางเลย วางเลย วาง เอาวางได้แค่เจ็ดตัวก็อัพไป ไหวไหมเนี่ย โอเค โอ้ย น่าจะได้อยู่นะครับ อยากจะอัพไอ้นี้ให้ได้จริงๆนะครับ มันแบบขาดเงินจริงๆแล้วมันเหมือนที่ไม่ไหวตลอดเลยนะ ถ้าผมไม่อัพตัวอื่นนะ หรือถ้าไปอัพมาเฟียอย่างเดียวผมว่าแพ้แน่นะครับผม โอ้โห อะไรวะน่ะเลือดโคตรเยอะ ไม่ skip ดีกว่านะครับ เดี๋ยว เอ้า ผมเผลอไปขายเหรอ อะไรอะโอ้ หนักเลยนะครับ อันนี้ อันนี้หนัก อันนี้หนักจริง เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมคิดว่าผมวาง sniper เพิ่มดีกว่านะครับ ถ้าไม่วางเพิ่มผมว่ามันน่าจะไม่ไหวนะ ขอให้ทุกอย่างมันจบที่ sniper แล้วกันนะครับ ตานี้ มันยิงไกลด้วยแล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับ คนอย่าด่าผมนะว่าผมเล่นไก่นะครับ ผม ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะเกมนี้ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยเลือดโคตรเยอะ โอ้โห พี่ชายอ่อนข้อให้ผมหน่อยเถอะเว้ยแต่ตรงนี้เรามีกับดักอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ คิดว่า น่าจะไหวอยู่นะ เรียบร้อยเนี่ยเฮ้ย เรามี skill อยู่ <laughs> เหนื่อยว่ะ บอกเลยด่านนี้ผมไม่มีทางแพ้นะครับผม <laughs> ขี้โม้เหมือนกันเลยครับ ด่านนี้แหละ ด่าน easy ยังไงวันนี้ผมก็ต้องชนะสักด่านนะครับผมโหมดอะไรก็ได้นะ เหนื่อยเหลือเกินนะครับกับไปด่านเมื่อกี้สองด่านนะพี่ชายขุดอะไรอ่ะโอ้ยน่าจะสั่นจัง เลือดหมื่นเจ็ดเลยนะเยอะเอาเรื่องเลย น่าจะสบายนะครับเพราะผมออฟมาเฟียค่อนสองหมื่นได้ถึงสองตัวแล้วนะเนาะโคตรตึงนะครับ โอเคน่าจะไหวชิวนะเออพี่ชายทำอะไรอีกแล้วโอ้ยตอนนี้มีเงินเหลือนะครับ คิดว่าเราอัพเจ้ามาเฟียให้เพิ่มอีกสักสามตัวก็น่าจะดีนะ โอเคตอนนี้ก็ชิวๆนะครับมาดูว่าบอสมันทำอะไรกันดีกว่านะขุดดินพี่ชายขุดดิน นี่โอ้เหมือนมันจะ remodel มาด้วยนะเมื่อก่อนมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะไม่ใช่ค่อนข้างสิโคตรสวยเลยนะครับที่เขาทำมานะ โอเค bye bye นะลาก่อย ระดับ easy เป็นไงล่ะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ต่อเลยได้อะไรบ้างมาดูหน่อย ฮะยังไม่ต่ออีกเหรอ หรือว่ามันจบด่าน อ๋อจบนะครับตกใจอ่าโอเคได้อ่า เอ็กซ์ พี ห้าสิบกับเงินสองร้อยห้าสิบนะครับกลับกันดีกว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับก็ถ้าผมเล่นกากยังไงก็อย่าด่าผมเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ